วันนี้นะคะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไป ไอคอนสยามเตรียมต้อนรับLALISAมโนบาลอีกครั้งพร้อมเหล่านักแสดงนำจากฮอลลีวูดและก็อีกมากมาย กับงานเดินพรมแดงในงานพรีเมียร์ซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม ในฐานะนักแสดงค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เจอกันค่ะแม่ๆซึ่งเพื่อนๆสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube Max Asia ค่ะ ล่าสุดนะคะแอดมีบทสัมภาษณ์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่ามาฝากถึงมุกนั่นเองนะคะ บทบาทใน The White Lotus ซึ่งน้องลิซ่าบอกว่าจากลิซ่าถึงมุกฉันอยากบอกเธอว่าเธอทำได้ดีแล้ว และฉันจะเอาใจช่วยเธอ เรื่องเส้นทางการงานเธออยากได้อะไรที่ใหญ่กว่านี้ แบบว่าเธอไม่ได้อยากแค่อยู่บนเกาะ เธออยากไปกรุงเทพค่ะ โอ้โห แล้วก็บอกเธอคอยผลักดันไก่ต๊อกก็คือพี่เทมนั่นเองนะ
แต่ว่า
เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะได้ไป ฉันเลยจะเอาใจช่วยมุกรวมถึงไก่ต๊อกด้วย อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากนิตยสาร Forbes นั่นเองนะคะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยช่างน่าติดตามเสียนี่กระไร น้องมุกอยากไปกรุงเทพมหานครเลยคะเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องลิซ่าสัมภาษณ์เอาไว้ก็คือ น้องนี่ค่ะมีการบอกว่าน้องมุกเนี่ยเขามีความทะเยอทะยานนะคะ ซึ่งน้องบอกว่ามันคล้ายกับตัวน้องมากๆเลยในชีวิตจริงค่ะ
Love to pushing people to like to like being a better person.
Yeah.
And I love pushing myself as well, and also um, my friends, my, you know.
อ่าอันนี้ก็เป็นกิมมิคที่น่าติดตามนะคะสำหรับน้องมุก อุ้ยแค่ได้ฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าน้องมุกเลยค่ะ มีความหวังดีต่อพี่ไก่ต๊อกใดๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ผลักดันเพื่อนอยู่ข้างๆเสมอ โอ้โห น้องมุกช่างแสนดีนะคะ รอติดตามน้องมุกได้เลยนะคะ เพราะว่าผู้กำกับไมค์ไว้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะกับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์ Award Focus ซึ่งไปร่วมงานแถลงข่าว The White Lotus ที่ลอสแองเจลิสนั่นเองนะ ก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมค่ะ พูดถึงการ cast ศิลปินสุดปังอย่างน้องลิซ่า ซึ่งคุณไมค์ไว้บอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าลิซ่าคือความภาคภูมิใจของประเทศไทย แต่ความจริงก็คือผมเคยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ BLACKPINK เลย แต่ผมก็ได้ยินมาเช่นกันว่าเธอเปิดใจที่จะมาคุยกัน ซึ่งมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นมากมายเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องการ cast นักแสดงชาวไทยในเรื่องนี้ และผมก็แบบว่าเราไม่ต้องการนักแสดงที่ดังเพราะชื่อเสียง ผมต่อต้านเรื่องนี้มาตลอด แต่เมื่อเธอเข้ามาแล้วเธอทำได้ดีมากจริงๆ ทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ยังเป็นคนน่ารักมาก มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมเลย ในการเป็นผู้กำกับ แล้วต้องสื่อสารกับเธอ และเธอก็เป็นคนมีทักษะหลากหลายในการแสดงซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คุณไม้กล่าวในในงานพรีเมียร์ The White Lotus นะคะ ตอนที่ช่วงสัมภาษณ์สื่อนั่นเอง ซึ่งได้ฟังบทสัมภาษณ์ของคุณไม้ไว้นะคะแม่แม่แฟนคลับก็มีการแซวๆน้องมุกเขาว่านี่คือตำนานเกือบตุ๊บเพราะว่าดังเกินไปนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องลิซ่าเข้าไป cast ใดๆ แล้วก็แสดงออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งในงานหลังจากที่หลายๆคนนะคะ ที่อยู่ในงานได้ไปชมน้องลิซ่าใน part ของปฐมทัศน์ค่ะ หรือว่ารอบพรีเมียร์ที่ทุกคนจะได้ชมซีรีส์กันเป็นครั้งแรกนะคะ หลายคนถึงกับอึ้งมากๆเลยว่านักร้องเคป๊อปคนนี้เฮ้ยทำไมการแสดงดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าพอได้เข้าไปยิ่งทำหน้าที่ได้ดีมากๆแถมเป็นคนน่ารักอีกต่างหากมีแต่เสียงชื่นชมจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะตำนานเกือบตุ๊บเพราะว่าดังเกินไปนะคะเต้าลิสแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความออร่าความเปล่งประกาย ความเป็นเซเลบดารามันอยู่ในตัวของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะไป part ไหนๆนักร้อง หรือว่าดาราเซเลบนะคะ ก็สามารถทำได้ดีใน ทุกๆ part ค่ะ รอติดตามน้องมุกไม่ไหวแล้วนะคะใกล้ สิบเจ็ด แล้ว น้องมุกของเรา coming soon ค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะนำคำพูดน้องมุกมาฝากก็เหมือนกับเป็นการสัมภาษณ์เป็นการ spoil เบาๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเอาแค่ตามนี้นะก็รู้สึกว่าน้องมุกเป็นคนดีเลยทีเดียวนะคะ ที่จะผลักดันพี่ไก่ต๊อกด้วย แต่ว่าหลายคนบอกว่ามันมีกลิ่นแบบว่าพี่ไก่ต๊อกอาจจะอกหักประมาณนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าน้องมุกก็บอกว่ามีความทะเยอทะยานนะคะ อาจจะแบบว่าก็ชอบแหละอะไรแบบนี้ก็รู้แหละว่าชอบกันอยู่ แต่ว่ามันยังไม่พอไงคะแม่ต้องไปต่อเพื่อความปังในอนาคตประมาณนั้นก็เป็นได้นะคะ จะได้ชมกันเร็วๆนี้ในซีรีส์ The White Lotus จะอกหักรักคุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะไปเฉลยกันในซีรีส์ค่ะ
Squeeze in, everybody. Squeeze in nice and tight. The center, up here in the center. Ready? Here we go. One, two, three.
Come back with your camera.
Right there.
Everyone straight up, nice smiles.
There we go.
Everybody scream! We just get cast only?
Squeeze in, everybody. Squeeze in nice and tight. Come down the other side. Come down the other side. All right, come on, let's go. One more.
Sorry, I didn't mean to bump you.
Natasha.